มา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 
รอด้วย
แน่ยังนึกว่าอยู่ โหแล้วเราก็แก๊กไม่แม่นนะ เดี๋ยวใช้จิตวิทยาแล้วกัน ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรทราคาสุดคุ้มนะครับผมก็จะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey นะครับผมก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับผมแล้วก็รางวัลสูงสุดหนึ่งร้อยสิบคูปองนะครับผมเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือแอดไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับผมก็ไปเติมกันเยอะๆนะ วิลวิลโลอยู่ในพุ่มนะ มามาเพลงอย่าไปเล่นล่างเลยก็ได้มา เอาเอานี้ก่อน ไอ้หมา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  เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย มามาไม่มีนี่นะ สวย มาไม่มี flicker มาเอาไอ้นี่มา
เอลซิคิว
execute แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเล่นบนนะ ต้นมีต้นฟาร์มฟาร์มนั่นน่ะฟาร์มแดงแล้ววิ่งขึ้นมาบนเลยก็ได้
อ้าว ได้ได้ได้เติมเล่นชาลอตแล้วนะ
ไม่ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นโดม ไอ้วิโลวิโลตาย ตายตาย
ไอ้ลิงลิงมันจบบนนะ
โอเคเฮ้ยเฮ้ยแวนแวนเอานี้ก่อนดิ โอ้โหตัวใครตัวมาเลยจังหวะนี้ ตาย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 โอ้โหเมื่อกี้แวนโฟกัสผิดตัว เฮ้ยเพลงเพลง โอ้โหยังช่วยไม่ได้แล้วว่ะ สบายบายอยู่บายอยู่ ไอ้เหี้ยดึงไม่โดน ต้นมามาหน่อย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 ลิงหมดแล้วลิงหมดแล้วบายอยู่บายอยู่
รอดเฉยอะไรวะ
โดดไหมมีอันติโดดไหมมีอันติโดดไหม
ตีไม่มา เป็นจริงแล้วแวนอีกแล้วแวนอีกแล้ว
โอ้ยกูก็ช่วยไม่ได้เลยวะ แต่จริงๆควรใจนี่นะ เมื่อกี้เราควรจะตีมังกรแล้วแต่ว่าเพื่อนไปเวนี่ละ ลิงอยู่กลางเจ็บจัดถ้าไปหาชาลอตชาลอตน่าจะได้ โอเคได้ได้ได้ ไอ้วิโลวิโลวิโลไม่มีไอ้นี่นะวิโลไม่มี passive นะ ต้นพร้อมพร้อมเล่นนะพร้อมเล่นนะ
ไม่มีนี่นะ
โอ้โห วิโล จัดดิจัดดิ สวยสวยสวย อ่าเราก็เล่นแก๊กไม่ค่อยตึงซะด้วยดิประเด็น
โอ้โหเอ้ย
โอ้โหเหี้ยแค่
มามาอยู่กลางเอ้ยเพลงเพลงโอเคโอเคมันไปละ นึกว่ามันไอ้ดักนึกว่าดักอยู่ เคลียร์เคลียร์ก่อนก็ได้
ดึงนะ
ต้องไปเล่นกับแวนเยอะ ไม่ไม่ไม่เกมนี้ไม่ได้ออกล้างนะ เฮ้ยกูทำของกูปะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยววับหลุด ไปจัดการมัน
ได้อยู่ได้อยู่ เพลงเพลงใครไปหมดแล้วหมดแล้วไม่มีติมันไม่มีติ สวยสวยเอาละอีกี้กูมาละ อีกี้กูมาละ ดึงได้ดึงได้ ตายตายตายไปลิงลิงมาถอดเลยถอดเลยถอดเลย ถอดได้ปะ
ยำกระหม่อม
ดึงแล้วดึงแล้วดึงคลิปแล้วดึงคลิปแล้ว สวยมีแข่งมีแข่ง วิโลไม่มี passive นะวิโลไม่มี passive นะเล่นเลยเล่นเลยโอเคสวยบอมป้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 อม
เฮ้ย เกิดจังวะ
โลมโลมดีไงโลมดีไง
โอ้โหที่มันเอาเรื่องจังวะ
มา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 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาไงวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มาอยู่หน้ามาอยู่หน้ามาอยู่หน้า ดึงดึงดึง
กูโดน
เพลงตัวใครตัวมันแล้วไอชิบหายแล้วกูแวนแวน เออแวนเอาตีบนไป มาไงวะหมาใครปล่อยมาเนี่ย
เออใครปล่อยคอกวะ
โอ้ใครปล่อยมาวะโอ้ตายแล้ว
เฮ้ย มาไม่ธรรมดา
อ๋อแล้วรอดด้วยครับจังหวะนี้แล้วลิงอยู่ข้างล่าง เราไฮยาเตะเหมือนจะรู้จุดแล้วไฮยาเตะเหมือนจะรู้จุดยังไงไฮยาเตะยังงงอยู่ไฮยาเตะยังงงอยู่ปึ๊บปึ๊บ
ระวังค่ะ
ยังยัง เอากลางได้กลางได้ โอเคอย่างน้อยได้อย่างน้อยได้ปึ๊บแล้วแพนด้าอู้แล้วแพนด้าได้แล้วเปิดตาให้ปึ๊บโอเคตาย
บอกแล้วไม่ไม่ไม่มี มีว่าไปตอดเลือดไปอะไรคือไม่มีนะครับ
เอาสุดนะคนนี้เอาสุดนะ โอเคกลางเคลียร์แล้วเหลือบนเหลือบนปล่อยกลางไปก่อน น่าน่าน่าจะได้บทนะ เดี๋ยวไปเคลียร์กลางก่อนเอ้ยมามา โอ้โหตายวะเพลงปล่อยเลยก็ได้ ชาลอตเข้ามาเลยชาลอตสวย มามาจะหมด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  แล้วไงเอ้ยมันมีไอ้นี่นะมันมีไอ้นี่นะ passive นะแล้วลิงเข้าลิงเข้าแวนซอยแวนซอยเขาจังหวะนี้ แล้วแวนซอยอยู่แล้วแวนซอยอยู่ปุ๊บแล้วแพนด้าจุกอยู่ยังไง โอเคสวยสวยสวย
กดดันนะเกมนี้เกมนี้น่ากดดันนะ
กดดันนะแต่ตอนนี้ตอนนี้แวนอีกแล้วแวนอีกแล้ว
แวนดูแล้วแวนดูแล้ว
เออแวนตีไปตีไปตีไป เพลงมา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 มันไม่มี passive โอ้โหยังไอ้นี่ได้อีกเหรอ สวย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  ต้นฝากฝากกลางแล้วฝากกลางแล้ว โอเคลิงเข้ากลางแล้วลิงเข้ากลางแล้วเอาเอาลิงต่อลิงต่อ เคลียร์เคลียร์กลางเสร็จเคลียร์กลางเสร็จแปล dark นะ ดึงได้ดึงได้โอเคสวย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 เอา dark เอา dark ต่อเคลียร์กลางเสร็จเอา dark เอา dark เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพลงเคลียร์กลางอีก wave หนึ่งก็ได้ ชาลอตชาลอตมาชาลอตมา โอเคต้นบูจะเกิดไปฟาร์มบูก่อนแล้วก็มาบวกเลยก็ได้น่าจะหมดแล้วล่ะ อย่าเพิ่งใจเสียครับอย่าเพิ่งใจเสียครับ
เย็นไว้
เอาละแวนกูจะโดนอีกแล้วแวนกูจะโดนอีกแล้ว คลิปกลางแล้วหมดแล้วเดินเล่นได้ อ้าวเราเออเราได้ dark นี่หว่าลืมเฮ้ยล่างล่างล่างอยู่นะล่างอยู่นะ เฮ้ยมังกรมังกรไม่ตีแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กลางแป๊บนึง wave กลางจะชน เราล่างยังไงล่างยังไงครับล่างยังไง แล้วชาลอตเรียบร้อยชาลอตได้บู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 เอ้ยแวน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  รับแวนนะรับแวนนะรับแวนนะรับแวนก่อนนะรับแวนก่อนนะ ดึงได้นะดึงได้นะตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ก่อนนะ สวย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  แล้วล่างยังไง ปล่อยปล่อยล่างก่อนปล่อยล่างก่อน โอ้รถไอ้มันม่วงแบบยิงเบาจัดอะ เฮ้ยมันยังได้อีกนะ
อืม
อืม เฮ้ยรีบจบไปไหนแล้วเพื่อนจบได้ที่ไหนแล้วตอนเนี้ย ตาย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  แล้วแพนด้ากำลังเชิงอยู่ข้างบนปุ๊บเฮ้ยเหมือนลิงอยู่แถวนี้เหมือนลิงอยู่แถวนี้ เอาลิงไปไหนหรอวะเฮ้ยลิงหาเพลงปุ๊บ
เนี่ย
ดึงมาดึงมาดึงมา ดูอยู่ดูอยู่ต้นเข้าดิ มีใบมีใบสวย ชาลอตเล่นอยู่ชาลอตเล่นอยู่ โอเคเอ้ยเอ้ยวิโลวิโลดึงได้ดึงได้เอ้ยดึงไม่ได้เหรอ สวยหมด
ไป
และเกมนี้แก๊กเอาให้นะแก๊กจะไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวด้วย
เอาเอาคนก่อนนะเอาคนก่อนนะเอาคนก่อนนะ เอาคนก่อนนะเอาคนก่อนนะเอาคนก่อนนะ slow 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 ไอ้แค่จบไม่ได้ว่ะคลิปหมดชิบหายละ เอียงเอียงวะ รอรอเอ้ย dark dark ได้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 แวนแวนมาแวนมา เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางแล้วมา dark เคลียร์กลางแล้วมา dark เคลียร์กลางแล้วมา dark เลยเพื่อน แวนอย่างงงดิแวนอย่างงงแวนอย่างงงเฮ้ย แวนมาเร็วแวน แวนมาเร็วมาเร็วมาตีเลยมาตีเลย ไม่ฟังโค้ดเลยแวนอะ ดึงได้ดึงได้ดึงได้ ไอ้เดี๋ยวก่อนนะใครมาโลมา
ถอยถอยก่อนได้ไหมเลือดเลือดเลือดไม่มีเลยว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวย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 ต้นปล่อยปล่อยบนเลยปล่อยบนเลยปล่อยบนเลยปล่อยบน เพลงเพลงคล้ายไปเพลงคล้ายไป ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วละ หมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วหมดแล้วเล่นเลยเล่นเลย ฟังโค้ดนะฟังโค้ดนะ แพทหน้าเดี๋ยวจะไปสมัครโปรลีกละเป็นโค้ช เป็นโค้ชในทีมเบคอนอาติอาติแบบดาบไม่ดี
อติอติไม่ไหว
อืมคือไปคือไปยืนได้เท่อะไปยืนได้เท่มันมันไม่ใช่อ่ะคือไปขายหล่อมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ
ได้ไม่ได้อติอติมันติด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 เยอะเกิน
ฟิกแล้ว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  <laughs> แล้วพี่ Toey ลิงนะลิงนะลิงอ่าไม่กล้าไม่กล้าอ่าโดนตาโดนตา จังหวะนี้เราควรจะเล่นล่างอีกนะแต่ว่าเพลงเพลงโลอะกลับก่อนก็ได้ ใครเล่นไหมใครเล่นไหมมีใครเล่นไหม ยังยังยัง ต่างคนต่างจะแย่งบัฟครับจังหวะนี้ยังไง วิโรปวนเปี้ยนอยู่แถวนี้ ลิงลิงลิงอยู่บูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กลางก่อน
ลิงอยู่ไหนวะ
เพลงเพลงเคลียร์เลยก็ได้มันมันไม่น่าไม่น่าอยู่ล่างหรอก อยู่บนนี่ว่าเรียบร้อย
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วแล้วดักจะขึ้นนาทีบาปเอาแล้ว
เอาแล้วไม่เกิดทันเกิดทัน
เฮ้ยโอ้โหดึงวืดดึงวืดดึงวืดเขาจังหวะนี้ เฮ้ยดูดได้ดูดได้พี่ติง ตามหน่อยพี่ติง เพลงเพลงกำลังมาเพลงกำลังมา ไปไม้จะตายไม้จะตายไม้จะตาย
เฮ้ยสวยเต้ยดูดึงสวย
เพลงเพลงได้ป่ะเพลงได้ป่ะ ตายตายเอ้ยเฮ้ยติดเขียวอ่ะติดเขียวอ่ะ
โอ้โหติดระยะ
เฮ้ยอายาเฮ้ยอายาอายา
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่เราได้บนเราได้บน
เฮ้ยเราได้ล่างเราได้ล่างเราได้ล่าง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 
เราได้ล่างเราได้ล่างเราได้สามทางแล้ว
สวยสวยสวย พี่ต้นต้องให้ชาลอตไปดันคนเดียวอ่ะดันดันดันเลนบนอ่ะเอ้ยได้ได้ได้ดึงดึงได้ดึงได้ดึงได้เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้หมดแล้วตัวนี้หมดแล้ว ไม่ใช่เพลงแต่เพลงไอ้นี่วะ
ระวังระวังได้ลิงลิงมานะลิงมานะ
เออใช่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  ดึงดึงให้ดึงให้ดึงลิงอยู่ดึงลิงอยู่แวนซอยดิ สวยอ่ะ
กูก็ว่าลิงหายไปไหน
ดักนะดักนะดักนะ
ไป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 หนึ่งไปหนึ่ง
เลยไปเลย
ดักนะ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 เพลงเพลงวางมานะ ดักนะดักนะลิงลิงไม่อยู่นะต้องรีบตีนะ อะไรไม่ต้องเอาก็จบได้มึงเห็นเตี่ยวเซียนป่ะเพื่อน ดึงได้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  มีสโลมีสโลตายเรียบร้อย อย่าประมาทนะไม่เอาก็จบได้อย่าประมาทนะ เมื่อเย็นเมื่อเย็นเล่นเล่นซิปเมื่อเล่นทีมเราเล่นซิปนะ แล้วแพ้นะ พูดไม่รู้เรื่องละพี่พี่ Toey พูดไม่รู้เรื่องละ
เริ่มมีน้ำ
ลงแล้วตอนนี้ลง
รอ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 
น้ำโหน้ำโห
อืม เออใจเย็นใจเย็น
ครึ่งหลอดไปดิ
ดึงได้ดึงได้มีดูดมีดูดดูดร้อยดูดร้อยโอเคหมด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  เล่นเลยเล่นเลยเอาคนก่อนเอาคนก่อนเอาคนก่อน
นะ
เฮ้ยเป็นไง
คนนี้เขาพูดเล่นพรสวรรค์นะเนี่ย
จนได้ปะ ก็ต้องว่าซีซั่นหน้าต้องแทนอาติแล้วเนี่ย
อาติต้องอาติต้อง ไปหาอาชีพอื่นแล้วจริง
อืมขายไก่ย่างดีกว่าอาติอะดูทรงแล้วหน้าให้จัดเลย
ๆเออ มันมันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้อาติไม่ได้
ใช่อาติไม่ได้เลยโอ้โหแวน ตอนแรกนึกว่าแวนคิวไปสิบตัวก็ไม่ใช่
อ้าวเอ็มเฉย
เฮ้ย เอาจัดเลยวะ